สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลฮัลโหล
ได้ค่ะรอแม่
เริ่มไปเลยค่ะเริ่มไปเลยค่ะ
แป๊บนึงนะลูกนะ
มีอะไรดีๆใช่ไหม
เรื่องอะไรดีล้วน
โอเค
ตอนนี้หัวใจเราเป็นยังไงบ้างติช่า
มีเรื่องดีๆล้วนๆถามเลยอย่างแรกนะคะ โอเคค่ะ คือ รู้สึก happy ขึ้นนะคะโสดตอนนี้ก็ happy มากค่ะ
แต่ที่ผ่านมาเราไม่เคยโสดนานขนาดนี้เลยนะ
ใช่ หนูแค่ คือหนูตัวแทบจะไม่
ๆไม่ว่าง
หนาวเลยค่ะ
เออ
ทำไม
มันคือแบบ body never get cold เลยค่ะแบบ
อ๋อ
move on fast fast อย่างเงี้ยค่ะ
ผมบันไดบ้านได้แห้งเลยก่อนหน้านี้
ไม่เคยแห้งค่ะ
ทำไมรอบนี้ถึงปล่อยให้ยาวให้แห้งยาว
คือครั้งนี้รู้สึกว่าเราโตขึ้นแล้วเราอยากจะใช้เวลาอีกนิดนึงในการแบบว่าถ้าเกิดคุยกับใครก็คุยนานๆหน่อยอย่าเพิ่งแบบให้ความสถานะความสัมพันธ์มันเร็ว เราจะได้แบบ
อื ม
wait and see นิดนึงอะค่ะใช่ค่ะ
ชัดเจน
เหมือนเมื่อก่อนแล้ว
แต่มันยากไงคะเพราะว่ามีคนเข้าหาเยอะมากเลยอะค่ะ
เออ เพราะอะไรอ่ะ
อันนี้เล่าหรืออวดหรือว่า
อ๋อ เล่าเฉยๆอะค่ะค่ะ
เพราะอะไรเราคิดว่าเพราะอะไรเขาผู้ชายถึงเขาหาเราเยอะขนาดนี้
สวยอะค่ะ เพราะว่าความสวยอะเขาทนไม่ได้เขาเห็นแล้วเขาแบบ oh my god what's your name how are
ว้าวเนาะ
เขาเข้ามายังไงเข้า
you แบบฉันอยากจะ
เออ
มายังไงเขาเข้ามายังไง
แบบว่า ฮะ ทุกอย่างที่เข้ามาได้อะค่ะ ก็คือ
อ่ะไม่เอาระบุอะไรเข้ามาบ้างทุกอย่างอ่ะ
เออ
oh my god okay direct of course แต่ว่าคนที่เข้ามาหาหนูส่วนมากจะเป็นต่างชาติ
เออ อ๋อ
คนไทยไม่จีบหนูสักคนเลยหนูอุตส่าห์บอกไปแล้วเนี่ย ฉันไม่เคยลองแบบคนไทยนะฉันเปิดใจนะ
เออ
ฉันเปิดใจนะ ไม่เห็นจะมีใครทักมาเลย
เออ
ก็เป็นต่างชาติอีกแล้วอะค่ะ
เราเคยวิเคราะห์ไหมว่าทำไมคนไทยถึงแบบว่าไม่ใช่
แล้วปก
target เรา หมายถึงเราวิเคราะห์
เราไม่ใช่นักเก็ตคนไทย
ไม่คือหนูน่าจะแบบดูแบบประสบการณ์เยอะมากค่ะ
เออ
เขาน่าจะกลัวประสบการณ์ของหนูอะค่ะ
เชี่ยวชาญเกินไป
ไม่ก็น่าจะเป็นแบบว่าอาจจะเป็น value ที่เรามีแบบว่าการที่เรามอง set of life ต่างๆ แล้วว่าวิธีการของหนูด้วยในการพูดการอะไรเป็นแบบมีความผู้นำสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายคนอาจจะแบบไทยๆส่วนมากอาจจะชอบผู้หญิงแบบว่า feminine หน่อยน่ารักน่ารักเอาแต่ใจแบบ
อ่า
babe กินอะไรหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หน้าปกป้องตัวเล็กตัวน้อยอ่ะอย่างเราเวลาแบบเขาคุณผู้ชายเข้ามาจีบเรามันเข้ามาง่ายขนาดไหนหรอติช่า
ค่ะ ง่ายหนูสวยอะค่ะ
หรอ
ค่ะ
ก็คือแบบสามารถเลย
ไปสุดไปสุด
อ๋อหมายถึงว่าพี่จะบอกว่าอะไรเหมือนกับหนูโอเค หรือหนูไปเดทอย่างเงี้ย
เออแบบว่าเขาเข้ามาหาเราแล้วเราเปิดใจคุยกับเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ต้องปิดใจด้วยเหรอคะ
ว้าว
หมายถึงเราเลือกคุยยังไงเราเลือกคุยยัง
คือหนูไม่เข้า ค่ะ
เออ
ไงกับคนที่เข้ามา
อ๋อโอเคโอเค หนูเป็นคนค่อนข้างแบบ shallow นิดนึงนะคะ ก็หนูดูหน้าตา <laughs> อย่างแรก
อ่าหน้าตาก่อน
เพราะว่ามันจะมีบางอย่างที่แบบอุ้ย my god เธอเป็นคนนิสัยดีมากเลยอะเธอ nice มากเลยแต่เธอไม่ใช่สเปคฉัน
เออ
ก็เป็นเพื่อนกันเถอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เป็นเพื่อนกันก็ได้จะได้เป็นเพื่อนกันนาน
ตั้งแต่โสดมาปฏิเสธไปหลายรายไหมครับ
ๆค่ะแทบจะไม่ต้องปฏิเสธอะค่ะ เพราะว่าแบบบางคนมันไม่ถึงขั้นที่ต้องให้ปฏิเสธเขาด้วยซ้ำ
อ๋อ
แต่เราตอบทุกคนไหมคะติช่าที่ทักมาคือตอบ
แล้วยังไงอ่ะ
ไม่ค่ะไม่มีเวลาขนาดนั้นนะคะ ก็เลือกเอาเลือกเอาที่เราชอบ
ก็เลือกจากหน้าตาก่อนคนนี้คลิกปุ๊บก็คือตอบ
ใช่ใช่คือไม่ต้องเป็นต้องแบบหล่อที่สุดในโลกแต่หมายถึงว่าที่เรารู้สึกว่า อ๋อ ถ้าเกิดวันหนึ่งฉันต้องมองหน้าเธอต้องจูบเธอเลยแบบลึกซึ้งอ่ะฉันอยากไหม
เออ
หรือฉันต้องฝืนใจหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
คือเราเอาความสบายใจเป็นหลักอะค่ะ
เออ
แต่สิ่งหนึ่งที่
ว่าเราชอบใครเคมี
แฟนของเราที่ผ่านมาซิกแพคจะดีมาก ยังเป็นมาตรฐานนั้นอยู่ไหม อืม
Well <laughs> มันคือความชอบส่วนตัวค่ะว่าเราแบบชอบตรงไหนอะไรยังไงที่เราให้เรารู้สึกดีอะค่ะ
เออ
แล้วทำไมตอนนี้ถึงอยากมาแบบว่าคนไทยมาจีบบ้างเพราะอะไรมันถึงเปลี่ยนความคิด
เออ
ไม่พวกหนูทำ <laughs> YouTube ช่องหนูเกี่ยวกับ sex education
อืม
แล้วเขาบอกของคนไทยแบบ อย่างนี้
คืออะไร
I don't know, it's so strong, so hard อย่างเงี้ยค่ะ หนูก็เลยรู้สึกแบบโอเค ต้องลองไหมอ่ะหรือแบบมันแปลกใหม่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือหลายหลายคนเขาบอกก็แซบอยู่นะติช่าอะไรอย่างเงี้ยได้ยินมาเยอะก็เลยแบบ
ก็ต้องเปิดใจหน่อยลองหน่อย
ต้องรู้ต้องเปิดใจค่ะ
แต่เราไม่ตกใจนะถ้ามันแบบเออถึงเวลาตรงนั้นน่ะของคนไทยอ่ะ
หนูเป็นคนไม่ตกใจอยู่แล้ว หนูเป็นคนแบบ go with the show ก็เลยได้มาทำ Comedy Island ไงคะ
เออ
อ่า
ก็คือเป็นคนแบบ the show must go on ได้ค่ะ
เออแต่ว่าตอนนี้ไม่โฟกัสเรื่องกับการมีสถานะความสัมพันธ์เป็น long relationship ถูกไหม
คือหมายถึงว่าเปิดใจ คือหนูรู้สึกว่ามันไม่ต้องแบบว่า โอ้ ฉันต้องเปิด ฉันต้องปิดอะไรอย่างเงี้ย คือตัวเรากำลังบอกว่า อะ ถ้าเกิดมันคนที่ใช่ เคมีที่ใช่อยู่แล้ว มันจะแบบจะไปปิดก็คือชอบใจมันชอบเขาทำยังไงได้แต่ไม่ถึงขั้นที่แบบว่าฉันต้องมองหาว่าโอ้ยแฟนคนต่อไปของฉันคือใครคือเธอหรือเปล่าไม่ได้ขนาดนั้นค่ะ
เออ เออ เออ
แต่ว่าถ้าเกิดคุณเข้ามา แล้วก็ใจฉันสั่นแล้วอย่างอื่นของฉันสั่นไปด้วย
เออ เออ
มันก็อาจจะโอเค
อะไรอะไรแป๊บนึงอย่างอื่นคืออะไร
I don't know,
เออ
เออ
happy place อ่ะ
เออจริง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 พอเราทำรายการเกี่ยวกับเรื่อง
จ้ะ
เซ็กเรื่องอะไรเงี้ยมันทำให้เราดูคนได้ง่ายมากขึ้นไหมหรือว่าสแกนคนได้ง่ายมากขึ้นไหม
เออ
ในเรื่องไหนคะ
ในเรื่องทั้งหมดที่เราตัดสิน
อ่ะบนเตียงหรืออะไรอย่างเงี้ยติช่าเพราะเรา
อ๋อคือหนูไม่เคยโดนหลอกฟันสักครั้งในชีวิตอะ
ส่วนมากคือเรา
ไม่มีวันอะไม่มีวันอะ
ส่วนมากคือเราไปฝ่ายกระทำหลอกเขา
หลอกเขา
<laughs> What? ไม่ใช่ค่ะ คือทุกอย่างมันเป็น consensual เนี่ยใน sex เราก็จะพูดว่าเนี่ย
เออ
consensual สำคัญนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือรู้สึกเหมือนกับว่าเกมอ่ะ
เออ
คนจะคิดว่าอุ้ยผู้หญิงคนนี้ตามเกมไม่ทัน ไม่มีวันอ่ะ คือเกมของหนูมันแบบ
เออ
เออ เราจะเล่นแบบ boss level เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แต่หนุ่มๆในวงการก็แซ่บหลายคนนะพี่ชาเขาไม่แบบมาเออ
จริงๆจริงๆ คือหนูอ่ะไม่รู้ทำไมเหมือนกับไม่ได้มีความอยากคนในวงการขนาดนั้นนะคะ คือต่อให้เขาน่ากินนะ คือหนูสามารถดูได้แบบว่า oh my god เธอแบบเธอหล่อเหลือเกิน เธอมีคนอยากได้เหลือเกิน แต่มันเหมือนกับ ไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ แต่ถ้าเกิดลองมาอ่ะทักมาก็ได้อ่ะทักมาดู
เออ
ก็ไม่ปิดอย่างที่คอนเซปต์เราไม่ปิดใจ
อ๋อก็คือ
อ่า
แปลว่าเราทักมาก็ได้ลองดู I don't know, yeah, let's see.
เพราะเห็นว่าเราคนก็เลยมาแชร์ที่เราไปออกรายการแพทณปภาที่บอกเราเป็นคนติดเซ็กนู่นนี่นั่นคืออะไรยังไง
ไม่จริง คือหนูว่ามันเป็น
อ่ะแล้วเราพูดในรายการ
มันไม่ติดแต่ว่ามันชอบมากอะค่ะ
มันเหมือนกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่
มัน passion
ไม่ใช่ไม่ใช่ขอ definition ใหม่ให้ทุกคนเข้าใจนะ
อ่ะแย่
เออ
ติด การที่เราเสพติดอะไรสักอย่างเนี่ย ในวันที่มันเราไม่ได้มันเนี่ย เราจะอยู่ไม่ได้ เราใช้ชีวิตยาก
เออ
ของหนูชีวิตยัง flow ทุกวันได้ค่ะ
อ่า
แต่ละแค่เราชอบ
เออ
เหมือนพี่ๆไม่ชอบกันเหรอคะ พี่พี่ไม่ชอบกันเหรอคะพี่พี่ถามหนูพี่พี่ไม่ชอบอายิ้มกันโอเคทุกคนชอบ
หมายความว่าเรามี passion ในเรื่องนี้ถูกไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่า
เราไม่ได้สวยเหมือนติช่าไงเราก็เลยไม่
ชอบมาก
เออ
สามารถพูดได้เต็มปากว่าชอบ
ชอบได้
เออ
passion มันไม่ได้มาจากความสวยมันมาจาก inner
อ๋อเหรอ
อ๋อมันไม่มี supply อะสิ
ส่ ง signal ออกไปมันมี there's always someone for you หนูเชื่อว่ามันมีใครสำหรับมันมีใคร for you เอาแปลยากช่างมันเถอะโอเคค่ะ
เออเออ manage ยังไง manage ความชอบตัวเองยังไง ที่เราบอกว่าเราสามารถจัดการได้เนี่ย
ความชอบด้านไหนคะ
เนี่ยเรื่องเนี้ยเรื่องเซ็กส์
เรื่องเซ็กอะ
อ๋อ โอเค <laughs> well มันก็มีหลายเทคนิคนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าคุณมีความอยากและคุณไม่อยากหาคู่นอนใหม่คุณก็ช่วยตัวเองได้เลยค่ะ
เออ จบเนาะจบ จบที่ตัวเอง
ค่ะ คือไม่เพราะว่ามันการช่วยตัวเองนะคะ เป็นหนึ่งใน sexual relationship ที่ดีนะคะ มันทำให้เราได้
เออ
explore ตัวเอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย มันไม่เสี่ยงต่อการตั้งครรภ์แล้วก็ไม่เสี่ยงต่อการติดโรคนะคะ
อ่า
ก็แนะนำนะคะใครไม่มีทางออกตอนไหนณตอนนี้นะคะ
เออ
ช่วยตัวเองเลยค่ะ
อ่า เป็นกระบอกเสียงเนาะในการเตือนเยาวชนด้วย
ใช่ค่ะ
พูดไม่จบนะกระบอกเสียง
เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ
<laughs> ดิฉันผ่านจุดนั้นมาแล้ว
อ๋อ บ่อยอะค่ะ
แล้วตอนนี้คิดว่าเราจะมีพร้อมมีแฟนเมื่อไหร่พร้อมมีแฟนเมื่อไหร่นะตอนเนี้ย
ค่ะ ตอนนี้วินาทีนี้ก็ได้เอาจริงแต่คือมันไม่ได้ค้นหาไง
อ๋อ
คือหนูไม่ได้รู้สึกว่าอ๋อฉันต้องรอแบบ
เออ
อีก1 ปี เพราะว่าฉันจะเป็นผู้หญิงโสดอะไรเงี้ย คือพอคนมันใช่เคมีมันได้ มันก็ห้ามยากนะคะเหมือนกับ energy ของเรา มันแบบมันอยากจะเข้าชนกันอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
แต่ว่าถ้าเกิดมันไม่ต้องไป force ว่าโอ้ฉันต้องหาคนต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
อันนี้โสดกี่เดือนแล้วอะ
So actually จะ4 เดือนแล้ว
เมษา
This is so crazy 4 เดือน so crazy อะค่ะ
เออ อ่ะติช่าถอยหลังนิดหนึ่งลูก ตรงนี้นะ ตรงนี้นะติช่าตรงนี้หนึ่งสองหนึ่งสอง
4 เดือนนี้นานสุดๆในชีวิตเลยเหรอ
โอเค
4 เดือนนี้นะ
3 วันก็นาน
อ่า
กระเทย
3 วันก็นาน
สามวัน
จะเป็นลม
โอ้ my god
ติชาก็
ติชาภาพนิ่งภาพนิ่ง
คือเธอเลิกปุ๊บวันรุ่งขึ้นเธอมีใหม่เลยเหรอ
ติชาก็นี่นะ
เออ
รออะไรคะชีวิตมันสั้นนะคะ
เอ้ย อันนี้ของพี่นะ
แต่ซึ่งความจริงคือนั่งร้องไห้เพราะเขาไม่มีคนใหม่แล้วก็เสียใจ
นิ่ง นิ่งนิ่งติชานิ่งนิ่งหนึ่งสองสาม
พี่หมอ
โอเคครับ
เอา เอา
พอละฮะหนู เวลาหนูค่ะ
ตรงนี้แหละนะครับ จบพอดีแล้วอ่ะจบพอดีแล้ว
เลยฮะไม่ไม่
พี่จบแล้วพอดี งานอะไรอีดอก
เออ
ไปทำไม ไปรีวิว
เหนื่อยนะ
โอเค
โอเคอติชาไปยืนเลยเออมันจะเก็บไมค์ก็ไม่ได้เก็บแล้วกูเออแป๊บหนึ่ง ไปได้ตรงที่ดีไปที่เดียว
รู้สึกเหมือนดาราเลยเนาะมัน Amazing
ก็เป็นดาราค่ะ
ดาราค่ะ
ก็เป็นดาราค่ะ
เป็นดาราค่ะ
ซุปเปอร์สตาร์ค่ะ
เอากินคีตรงนี้แม่กินคีตรงนี้แม่ทำไมต้องเห็นไมค์อาติชาขยับไปตรงคีให้พี่ๆเขาหน่อยลูกเออ อ่ะพี่จะได้เก็บไมค์
ล้มหมดแล้วค่ะ
หนูไม่รู้หนูจะยืนตรงไหนนะคะตอนนี้
อันนี้ยังมีอยู่ฝั่งนู้นนะ
Hello.
อ่ะเชิญพี่โจครับอ่ะพี่โจมาแล้ว
เออ
ติชามาข้างหน่อย
ค่ะ
ติชามากล้องนี้หน่อย
อ่า
ติชามาหน่อย ติชามากล้องนี้หน่อย
อ่า
ติชามาเลย
ติชากล้องไหนมองกล้องเล
ใจเย็นนะคะหนู popular นิดนึงค่ะ
ย
คนรู้สึกเป็นดาราเหมือนซูเปอร์สตาร์ด้วยอย่างเงี้ยนานๆทีแบบอุ้ยดีใจจังเลย จ้า โอเค
มีอะไรจะฝากงานไหมว่าอยากเดินแบบใกล้แอลแฟชั่นใกล้ fashion week แล้ว
อ๋ออยากฝากงานด้วยนะคะพี่ไปบอกได้ไหมคะ ไปบอกคนจัดงานว่าถ้าเกิดเดินแบบให้เรียกหนู
เออ
ไปช่วยไปเขียนได้ไหมคะสักบรรทัดหนึ่ง
แล้วทำไมเราไม่มีชื่อเราใน list เดินแบบเขาเลยอ่ะ
พี่เห็นแล้วเหรอ
ไม่มี ไม่เคยเห็นเลยในแต่ละปี ในแต่ละปีเราไม่มีเลย
ไม่เคยเห็นเธอเดินไงไม่ค่อยเดินอ่ะ
ว้าวฉันมาสายทางแบบทีวีแต่อยากจะบอกว่าเปิดใจนะคะ
นักแสดง
นอกจากจะเปิดใจให้ผู้ชายแล้วนะคะ ก็เปิดใจกับการเดินแบบนะคะ เพราะว่าทุกครั้งเนี่ยพอถ่ายแบบคนเขาแบบเซอร์ไพรส์ว่า
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเธอเคยเป็นนางแบบมาก่อนนี่ทำไมเธอถ่ายได้
เออ เออ
ก็ฉันเริ่มมาจากการเป็นนางแบบ
นั่นไง
คือตอนแรกฉันคิดภาพฉันว่าฉันต้องเดินรันเวย์ทุกวันถ่ายแบบทุกวันนะคะ
เออ
ก็ฝากพี่ๆเขียนสักแบบบรรทัดหนึ่งเนาะ
เออ
ให้หนูหน่อยเนาะแบบว่า
อ่ะ
อุ้ยเหมาะกับการเป็นนางแบบมาก
อ่ะ
ควรได้เดินนางแบบเหลือเกิน รอดูติช่าเดินแบบอะไรอย่างเงี้ย
ก็ลองงดงานแสดงสักปีหนึ่งแล้วก็แค่เดินแบบอย่างเดียวโฟกัสไปเลย
ขอบคุณค่ะ ว้ายเป็นคนมีหลายความสามารถนะคะ
แสดงว่าจริงๆแล้วเดินแบบก็คือไม่มีใครติดต่อมาเลย
ไฮบริดอะค่ะ พูดอะไร พูดแรงนักข่าวอะไรเนี่ย
โอเค
ขอบคุณค่ะ thank you.